ถ้าคุณทำ5สิ่งนี้ทุกวันนะคะ รับรองเลยจะสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้แบบไม่ต้องใช้ยานะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่ไขมันในเลือดสูง และตอนนี้กำลังใช้ยาอยู่ คุณจะสามารถที่จะลดยาได้นะคะ ใครอยากรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับสิ่งที่เราจะต้องทำนะ ถ้าอยากลดระดับไขมันนะคะ อันที่1นะก็คือการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอและถูกวิธีนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะประโยชน์ของน้ำเปล่าเนี่ยนอกจากแก้กระหายแล้วช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีแล้วเนี่ยยังทำให้สามารถลดระดับไขมันในเลือดได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะ มันจะไปเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมหรือว่าอัตราการเผาผลาญเอาไขมันเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยๆวันละ 8-10 แก้วหรือว่า 2-2.5 ลิตรเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้นะคะ และที่สำคัญจะต้องดื่มอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เฉลี่ยดื่มทั้งวันนะไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ สตาร์ตตอนตื่นนอน 2 แก้ว ก่อนอาหาร 1 แก้วหลังอาหาร 1 แก้วเฉลี่ยดื่มอย่างนี้ไปตลอดทั้งวันนะคะ จะทำให้ระดับการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยคงที่นะคะ burn ไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ดีมากๆ ลดระดับไขมันในเลือดได้อย่างแน่นอนค่ะ และมาถึงอันที่2ที่อยากให้ทำนะคะ ถ้าหากว่าอยากที่จะลดระดับไขมันในเลือดนะคะ ก็คือการรับประทานผักใบให้เยอะขึ้นนะคะ ผักใบเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะเขามีแป้งต่ำมีกากใยที่สูงนะคะ กากใยนี่แหละจะเป็นตัวสำคัญที่จะลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสมบัติที่เขามีแป้งที่ต่ำแป้งเนี่ยเวลาที่ผ่านการย่อยจะกลายไปเป็นน้ำตาล และน้ำตาลถ้าใช้ไม่หมดจะกลายไปเป็นไขมันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยทานผักใบให้เยอะขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดไขมันในเลือดได้ดีมากๆ ยกตัวอย่างผักใบที่มีกากใยเยอะๆนะคะ อย่างเช่นผักคะน้าผักเคลกวางตุ้งนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถทานได้ในทุกๆวันจะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆค่ะ และมาถึงสิ่งที่3ที่อยากให้ทำนะคะ จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้แบบไม่ต้องใช้ยานะคะ ก็คือการเลี่ยงของหวานของมันของทอดนะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วในกลุ่มของของมันของทอดนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยทำให้ระดับไขมันในเลือดของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ที่หลายๆคนมักจะพลาดก็คือในกลุ่มของของหวานแล้วก็น้ำหวานนั่นเองนะคะ หลายคนไม่ทราบว่าของหวานแล้วก็น้ำหวานที่เรากินเข้าไปเนี่ยเวลาที่ใช้พลังงานจากสิ่งเหล่านี้ไม่หมดเนี่ยมันจะเก็บเข้าสู่ร่างกายในรูปของไขมันนะคะอาจจะทำให้หลายๆคนสังเกตว่าทำไมช่วงนี้ลงพุงจังเลยทำไมตอนนี้ขาใหญ่จังเลย ซึ่งไขมันเนี่ยจะไปพอกอยู่บริเวณพุงแล้วก็บริเวณหน้าขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากลดระดับไขมันในเลือดนะคะ ต้องควบคุมทั้งของหวานของมันและก็ของทอดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้สามารถลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้เร็วมากๆนะคะ และมาถึงพฤติกรรมที่ 4 ที่อยากให้ทำนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้เร็วมากๆ แบบไม่ต้องใช้ยาก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ เน้นว่าควรจะเป็นการออกแบบสม่ำเสมอนะคะ ไม่เน้นว่าออกกำลังกายหนักนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยในสัปดาห์หนึ่งสามารถออกกำลังกายได้สักประมาณ 5 วันนะคะ หยุดพักสัก 2 วันเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้อัตราการเผาผลาญไขมันเอามาใช้เป็นพลังงานเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเราออกกำลังกายร่วมกับลดของหวานของมันของทอดเนี่ยรับรองเลยระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดได้อย่างแน่นอน และมาถึงพฤติกรรมที่ 5 นะคะ ที่จะทำให้เราสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการลดภาวะเครียดนั่นเอง หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าไขมันในเลือดเนี่ยมันได้มาจากอาหารเนี่ยแค่สักประมาณ 20% แค่นั้นเองนะคะ อีก 80% ที่เหลือเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นตัวสร้างมาเองนะ ซึ่งสิ่งที่จะกระตุ้นการสร้างไขมันในร่างกายของเราหรือว่าสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญมากๆเลยก็คือความเครียดนั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดร่างกายจะผลิตไขมันออกมาอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการกับความเครียดเนี่ยก็จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถควบคุมระดับคอเลสเตอรอลระดับไขมันในเลือดได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกเครียดนะคะ ลองจัดการกับความเครียดดูอย่างเช่น การไปออกกำลังกายเนี่ยก็ช่วยลดเครียดได้นะคะ การนั่งสมาธิ การพูดคุยกับเพื่อน การได้ทำในสิ่งที่ชอบ หรือว่าการไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ การเจอธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเครียดลงมาได้นะคะ และการลดความเครียดเนี่ยนอกจากจะลดระดับไขมันในเลือดลงได้แล้วนะคะ ยังสามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดความดันได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดีทั้งระบบแค่เราลดเครียดแค่อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นไปเลือกวิธีบริหารจัดการกับความเครียดที่เหมาะสมกับเรากันนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ 5 พฤติกรรม 5 วิธีที่จะทำให้เราสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้แบบไม่ต้องใช้ยานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันที่ 1 ก็คือให้พวกเราดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอแล้วก็ถูกวิธีนะคะ 8-10 แก้วเฉลี่ยดื่มทั้งวันช่วยเบิร์นไขมันได้ดีมากๆนะคะ อันที่ 2 กินผักใบให้เยอะขึ้น ผักใบมีกากใยเยอะมีแป้งน้อยนะคะกากใยเหล่านี้ช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆ เช่นเดียวกัน อันที่ 3 นะคะ ลดการบริโภคของหวานของมันของทอดนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดได้แบบตรงไปตรงมาเลยทีเดียวนะคะ อันที่ 4 ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เน้นความสม่ำเสมอไม่เน้นความหนักนะคะ 5 วันต่อสัปดาห์พักสัก 2 วันเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะทำแบบนี้สม่ำเสมอนะ รับรองเลยจะสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆนะคะ และสุดท้ายอันที่ 5 นะคะ ก็คือบริหารจัดการกับความเครียดนะคะ เพราะว่าเ 80% ของระดับไขมันในเลือดหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยร่างกายของเราผลิตเองนะคะและตัวกระตุ้นที่สำคัญก็คือความเครียดนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณจัดการกับความเครียดได้คุณก็จะสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้รวมไปถึงทั้งระดับน้ำตาลในเลือดและก็ความดันก็สามารถที่จะลดได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น5ข้อนี้ไปทำกันนะคะทุกคนเราจะสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็หลอดเลือดได้นะคะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ